สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมา แชร์วิธีการแต่งหน้าของฟอฟอนะ อันนี้ก็หลังจากที่ทากันแดดอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วอะตอนนี้กันแดดใช้ของอันนี้ ใช้เพราะว่ามันแจกฟรีที่ BTS ตอนเดินขึ้น BTS แล้วมันแบบมีคนมาแจกฟรีก็เลยเออหยิบมา ปกติก็ไม่ได้ใช้นะ ปกติก็คือ จะปกติอะถ้าไม่ได้แบบไปออกงานจริงจังอะไรอะก็คือจะไม่แต่งหน้า ก็จะไม่แต่งหน้าแต่ว่าถ้าต้องไปแบบว่าต้องไปหน้างานต้องไปทำอะไรที่แบบว่าต้องเจอผู้คนอะก็จะแต่ง แต่ถ้าสมมติว่าแค่เข้าออฟฟิศธรรมดาเฉยๆก็ไม่แต่งช่างมันไม่แต่งเลย อันนี้ก็จะใช้Skintific นะ Skintific แล้วเวลาใช้อะ คืออันนี้ไม่เข้าใจใครรู้ก็บอกด้วยนะเห็นไอ้ปลามันใช้มันทำอย่างนี้ใช่ปะแล้วก็ป้ายที่ตรงนี้ แล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแต่เราไม่รู้ว่ามันทำทำไมนะ ก็มันก็คงมีอะไรสักอย่างแหละมันถึงให้มีแค่ tap อะแต่เราไม่รู้ว่ามันทำไมไง ก็ tap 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 ไป แล้วก็มีเพื่อนอะเคยบอกว่าเพื่อนนะคะไอโนชื่อไอโนนะคะเขาเป็นสาวหล่อ ตอนนี้เขามีแฟนเป็นสาวสวยด้วย แล้วก็เขาบอกว่าให้แบบอย่างนี้ tap อย่างนี้เอาห้ามรูด ห้ามรูด แล้วก็นะ ใครสอนอะไรมาเราก็เอามาปรับใช้นะ หน้าตอนนี้ก็เป็นสิวเยอะมาก เพราะว่า ประจำเดือนอะไรอย่างเงี้ย สิวฮอร์โมน นอนดึก สารพัด นอนไม่ดึกหรอกช่วงนี้นอนไม่ค่อยดึกหรอก แต่ก็ถ้าเสาร์อาทิตย์จะนอนดึกเพราะว่า มันเป็นวันหยุดไง เหมือนจะได้แค่นี้ป่าวะหรือไอ้นี่มันหมดแล้ววะ คือดูยังไงว่ามันหมดไม่หมดอะ ลองบีบบีบ ดูนะ เอ้ยแปลว่ามันยังได้อีกแปลว่าที่ tap ไปในมือคือกู tap มึงเปล่าๆอย่างนี้เหรอ จะลอง tap จนกว่าหน้าในกล้องจะเนียนตอนนี้คือไม่ได้ใช้กระจกไง ในกล้องก็คือแบบ ก็คือไม่รู้เหมือนกันว่าในกล้องกับกระจกอะมันจะเหมือนมันไม่เหมือนหรอกในกล้องมันต้องอะไรสักอย่างมากกว่า อาจจะที่หน้าเหี้ยกว่าหรืออาจจะดูดีกว่าในกระจกสักอย่างแต่ก็ไม่รู้ว่าด้านอย่างไหนนะ เหี้ยกูขี้เกียจแปะๆแล้วอะมันแบบ คือหน้ามันเหี้ยก็ได้ประมาณนี้แหละ คือถ้าเอาที่ดีที่สุดเลยนะ มีเงินใช่ปะเข้าคลินิก ไปฉีดอะไรอะ ฉีดใต้ตาฉีดอะไรริจูรันสเต็มเซลล์เหี้ยอะไรนั่นแหละฉีดไปเถอะ ถ้ามีเงินแต่ว่ากูคือไม่มีเงินไงก็เลย นั่นแหละ ประมาณนี้นะคะ อุ้ยหลุดพูดคำหยาบไปเยอะเลยอะขอโทษนะ ก็คงได้เท่านี้แหละ เอาตบในตาดิ เผื่อใต้ เผื่อ เอ้ย ใต้ตา ใต้ตา คือไม่เข้าใจเหมือนกันนะทำไมเวลาแต่งหน้าต้องแบบ อะไรอย่างเงี้ย ไม่เข้าใจเหมือนกันทั้งที่มันไม่ได้เกี่ยวกับปากเหี้ยอะไรเลย แล้วกูพูดคำหยาบอีกแล้ว ดีขึ้นปะวะ ดีขึ้นแหละมั้ง จริงๆอ่ะเขาบอกว่าห้ามทาที่ตาด้วยนะ แต่ก็ไม่รู้อ่ะ ก็มั่วไปอะค่ะ นี่พูดเพราะว่ะไอ้เหี้ยพูดเพราะ ก็ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ เพราะว่าหน้าเราก็ผิวหน้าก็ไม่ได้ดีอะไรนะ ก็คงประมาณนี้แหละ เสร็จปุ๊บ คือเอาจริงๆอ่ะ <laughs> มันจะหมดแล้ววิธีการ อันนี้ ลิปกระแต อ่ะใช้อันนี้ใช่ปะเพราะพี่เบียร์ให้แบบทดลองใช้ที่แบบว่าบริษัทเพื่อนพี่เบียร์เขาทำอยู่อ่ะ เหมือนบริษัทพี่เพื่อนพี่เบียร์ทำอะไรนะ ทำบริษัทกระแตลิปกระแต แล้วเขาจะมีแบบ test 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 มาให้ แล้วได้ไอแบบเนี้ย ที่เป็นแบบทดลองมาใช้แล้วรู้สึกเฮ้ยมันติดทนดีมาก ทีเนี้ยพอลิปอันนั้นที่พี่เบียร์ให้มาหมดแล้วอ่ะ ก็เลยซื้อของกระแตมาจริงๆจำราคาไม่ได้ แต่ก็คือรู้สึกว่ามันอะติดทนมากลิปทองคำอะ เนี่ยดูดิ แต่ก็คือไม่รู้ทำไมตัวเองชอบทาเลอะ ทาแล้วบางทีมันเลอะขอบปากเลอะอะไรไปเรื่อย เขาบอกเลยว่ามันชมพูแบบสัสๆอะ ใช่ปะแบบนี้เสร็จแล้วใช่ปะ แล้วก็เอาที่ปากนี่แหละ ทาจมูก ไง ได้แล้วหนึ่ง แล้วเอาที่ปากเนี่ยทาแก้ม ทาตรงนี้นะ ทาตรงนี้นะ จะไม่ทาแบบตรงข้างล่างแก้มนะ มันก็เป็นเทคนิคการแต่งหน้าของแต่ละคนนะ แต่เราจะทาตรงนี้ ซึ่งจริงๆพี่เบียร์บอกว่า อะไรนะ ถ้ายังไม่ได้อายุมากนักไม่ต้องทาตรงแก้มแบบหมายถึงอย่างเงี้ย แต่พี่เบียร์ก็บอกว่าก็ไม่ใช่ใต้ตาขนาดที่ ฉันทาอยู่นี่ แต่ก็คือฉันเหมือนฉันชินไปแล้วกับการทาที่แบบทาไอเนี่ย ทาไอที่ทำให้หน้ามันชมพูอะใต้ตาเหมือนมันชินไปแล้วเหมือนมันเป็นส่วนตัวไปแล้วอะก็เลยเออทำแบบนี้แหละ ก็ไม่ได้ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันดูดีหรือไม่ดูดี แต่เวลาถ่ายรูปออกมาแล้วมันก็แบบไม่ได้รู้สึกเหี้ยอะไรก็ทำไป ไม่พอก็เติมนะคะนี่นะคะสีทอง สีทอง ดอกส้มสีทองเออเกี่ยวอะไรไม่ได้เกี่ยว โอเค กูพูดไปเรื่อยงั้นแหละ จริงๆอะอยากลองไลฟ์ใน TikTok มาก คือฉันอะไลฟ์ในแรดในแรดที่อะไรล่ะ ในแอป Red Spark Red Park เออ ไอ้เหี้ยอันนี้แดงเกินปกติ ปกติกูไม่แต่งแดงขนาดนี้ อันนี้คือมันกล้องอะมันอยู่ในกล้องแล้วในกล้องมันแบบ มันไม่เหมือนส่องกระจกอะนี่คือกูใช้กระจกเป็นกล้องในตอนนี้ อ่ะไอ้เหี้ยจากที่จะไม่โดนแก้มโดนแล้ว ตอนนี้แม่งไปทางแก้มแล้ว ไม่เป็นไร แล้วที่เหลือก็เอาเนี่ยใส่ตาใส่ตา นี่กูแบบ ใช้อย่างใช้ เราใช้แค่นี้นะ ใช้แค่อะไรนะ ใช้แค่ลิปแต่ว่าเราไปได้ทั้งหน้านะคะ แล้วก็เห็นเฮ้อันเนี้ยเห็นคนเขาทำมาแบบว่า ไม่ใช่คนเขาทำมาเห็นคนเขาทำแบบเนี้ยเขาบอกว่าเวลาเขาแปะแดดอะไรที่มันเป็นสีส่วนๆแบบสีเหมือนเขาเรียกอะไรสีสำหรับทาแก้มอะไรเงี้ยเขาก็จะแปะตรงที่มันเป็นแบบ ตรงนี้ด้วยอะไม่รู้ทำทำไม อ่ะ มีปากแล้วมีจมูกแล้วมีอันนี้แล้วต่อไปก็จะทาแป้งซึ่งใช้แป้งเด็กหรือแป้งพรก็ได้นะ แป้งเด็กมันหายไปไหนวะ เอาเท่าที่มีตอนนี้หาเจอเป็นอันนี้นะพร เอาจริงไม่ค่อยชอบชอบแป้งเด็กมากกว่า แต่ว่าหาไม่เจอ มันก็บอกว่าเป็นสูตรสิวนะอันนี้แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าใช้แล้วช่วยได้เนี่ยเห็นปะอะไร Duo Acne อะไรก็ไม่ได้รู้สึกว่าช่วย แล้วก็คุมมันอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้สึกว่าช่วยได้ขนาดนั้น นี่ คือเมื่อก่อนเวลาเฟรนช์ฟรายทาแป้งอะจะทำอย่างงี้ใช่ปะจะทำอย่างงี้แล้วก็ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ฉันมีอันนี้แล้วจ้า ฉันก็จะทำอย่างงี้ใช่ปะแล้วฉันก็จะทำอย่างงี้ ไอ้เหี้ย อ่ะ มันดูเหี้ยจังวะ สาบานว่านี่คือ tutorial การแต่งหน้า ไม่ มันก็เป็นสไตล์เราไง ก็ทาคงทาคอทาอะไรไป เออ แต่ว่าเหี้ยตรงนี้แหละ ที่มันจะแบบ มันจะกระจายไปตามเสื้อผ้า นี่กูดูดีตรงไหนวะเนี่ย แต่เวลาถ่ายรูปกับแสงที่มันเป็นสีส้มที่มันอยู่ในห้างที่มันอยู่ตามสถานที่มันดูดีมากเลยนะ แต่งแบบเนี้ย คือในกล้องเนี้ยมันอาจจะดูเหี้ยเพราะว่าหน้ากูเหี้ย โอ๊ยภาพลักษณ์จะหลุดไหมเนี่ย พูดไม่เพราะเลย ก็อยากทำเพราะว่าคุณพิมพ์พิวเขาเขียนว่าอะไรนะสอนแต่งหน้าหน่อย เขาไม่ได้เขียนคอมเมนต์ว่าสอนแต่งหน้าหน่อยอะไรอย่างงี้เราก็แบบอุ๊ยเราแต่งสวยหรออะไรอย่างงี้ ไม่ค่อยแต่งนะแต่ว่าเมื่อวานอะมันต้องไปนอกสถานที่ไงไปพบปะผู้คนก็เลยแบบว่า ต้องแบบทำให้มันตัวเองดูดีหน่อยไม่งั้นคือแบบนั่นแหละก็เสริมบุคลิกตัวเองอะไรอย่างงี้นี่อันนี้ซื้อมาจาก TikTok เบือนแป้งด้วย40 กว่าบาท45 บาทเลยไม่รู้เห็นเขาบอกว่าใช้แล้วมันจะมีดั้งมันจะเป็นอย่างเงี้ย คือซื้อเอาตรงซื้อเครื่องประดับ เอ้ยไม่ใช่ซื้อเครื่องประดับ ซื้อของอะไรเงี้ย ซื้อมั่วมากเลยนะ ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะทำให้แบบหน้าเป็นสิวหรือเปล่า แต่ก็ทำแหละทำให้หน้าเป็นสิวแหละ แต่ก็ใช้เพราะว่าก็ทำมั่วๆไง แต่ก็แบบก็ดีกว่าหน้าสด ความรู้สึกส่วนตัวคือมันเหมือนมั่นใจมากขึ้นในการใช้ชีวิตนะ แต่เอาจริงทุกคนสวยในแบบของตัวเองอยู่แล้ว แต่ก็ถ้ามีอะไรที่ทำให้ตัวเองดีขึ้นได้ก็ทำ เฮ้ย ถูกแล้ว อันนี้ใช่ปะเขาจะทำจมูกให้แบบเหมือนตัวเองมีดั้ง มีขึ้นปะ ไม่มีหรอกแต่มันจะวิ้งวิ้งแล้วก็เนี้ยทาแก้มอย่างงี้ให้มันดูแบบเฮ้ยผิววาวๆแต่จริงๆแม่งทาหน้าเทา แล้วกูทำทำไมใช่ไหมก็ไม่รู้ว่ามันแต่งแบบนี้ไปแล้วอะเขาทายังไงนะ แต่ต้องเอาลิปอันนี้อีกทีนะ มันจะเหมือน อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำทำไมดูเทคนิคจากดูที่เขาแต่งหน้ากันมาดูคลิปมาอะไรเงี้ยแต่ไม่ดูเยอะนะ ดูแค่บางอันก็คือโชคดีเจออันไหนก็นั่นแหละ ตาหน่อยนึงตาหน่อยนึงโอเค ถ้าบอกว่านี่เสร็จแล้วคือจบปะไอ้เหี้ยนี่แหละกูแต่งหน้าเสร็จแล้วอ๋อกูลืม กูเหี้ยอะไรล่ะโอ้ยขอโทษค่ะ ขอโทษที่พูดจาไม่เพราะค่ะ เราต้องมาดัดขนตาก่อนนะ โอ้ยเจ็บ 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 ดัดไม่ถูกไงเออนี่ถูกละดัดขนตาเป็นอะไรที่แบบทำให้มันขึ้นยากมาก ใช้ที่ดัดขนตาของวัตสันขึ้นปะวะ ไม่เห็นอ่ะ อันนี้ใช้ที่ดัดขนตาของวัตสัน ถูกๆไม่แพง50 บาท40 บาทประมาณนี้มั้ง ใช้แต่ของถูกนั่นแหละ ก็ไม่เป็นไร แต่คนที่มีตังก็ใช้ของดีๆไปนะ เพราะว่ามันอาจส่งผลต่อหน้าต่อแบบต่อผิวต่ออะไรอย่างงี้นะ แล้วนี่ อันนี้ได้คำแนะนำมาจากพี่เบียร์บอกว่าปัดแล้วขนตาจะยาวขึ้น ไอเราก็ พอดีว่าพอบอกพี่เบียร์บอกใช่ปะแล้วลงไปที่อะไรนะวัตสันอะแล้วทีเนี้ยมันลดราคาพอดีเว้ยมันลดแบบลดถูกสัตว์อะถูกแบบเกินครึ่งอะก็เลยเออไอ้เหี้ยซื้อแม่งแหละอันนี้แหละเอาตรงรู้สึกว่ามันใช้ยากเนาะหมายถึงว่าการใช้มาสคาร่าใช้ยากในที่นี้คือทำยังไงให้มันไม่ติดส่วนอื่นของตาที่มันไม่ใช่ขนตาที่แบบ คือเราอยากให้มันติดแค่ขนตาแต่มันชอบไปติดแบบ คือในกล้องไม่เห็นเลยว่า อ่ะเห็นปะดูนี่นะ เห็นปะมันติดเนี้ย คือไม่รู้ทำยังไงเหมือนกันไม่ให้มันไม่ติด ใครมีอะไรที่อยากแนะนำหรือว่าอยากรู้หรืออะไร แต่น่าจะส่วนใหญ่น่าจะแนะนำมากกว่า ก็ แนะนำมาได้เลยนะ กูเหมือนไม่มีขนตาเหมือนเดิม คือมันต่างอะไรจากเมื่อกี้วะ ตัดขนตาไม่ขึ้นเหรอ ไม่รู้อะเออจริงๆต้องไปข้างล่างด้วย นี่ด้วยทำให้ดูมีขนตาล่างนิดหน่อย โอเค ก็ดีกว่าเดิมปะ เหมือนแก้มไม่ค่อยชมพูเลยอะ เหมือนแก้มไม่ค่อยชมพูเลย ต่อมานะคะสำหรับผมทรงนี้นะคะอุ้ยคือแป้งเปื้อนเยอะมาก เพราะไอเนี่ย หรือว่าควรจะกลับมาใช้วิธีเก่าก็คือ สวยตรงไหนวะคือกูสวยตรงไหนหมายถึงแบบณปัจจุบันนี้ในการแต่งหน้าไปแล้ว ขออภัยในคำหยาบนะคะทุกคน ก็น่ามีแค่ส่วนน้อยที่เข้ามาดูเพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็ ไม่เข้ามาดูหรอกมัน ไม่ได้มีสาระอะไร รู้สึกแก้มแดงไม่พอ ขออีกได้ปะ โอ้ยเฮียนี่ก็เยอะเกินกูเอาออกมาเยอะเกิน อยากชอบแบบแก้มตัวเองแบบแดงๆฟอ อะฟอ อ่ะทาอย่างไร แดงแล้วแหละ แล้วที่เตเตเตตี้เตเตใครรู้บ้างว่าฉันร้องเพลงอะไร อีกรอบอืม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  เฮ้ยตรงนี้ดิแก้มแดงขึ้นมาหน่อยนึงจมูกไม่ค่อยแดงเลยขอจมูกแดงกว่านี้หน่อยได้ปะ แต่แดงคือก็ไม่ได้ทำไม่ได้หมายความว่าสวยขึ้นนะแต่ก็คือชอบนะ วันนี้ก็ไม่ได้ออกไปไหนนะอาจจะแบบถ่ายรูปเล่นชิลๆบางทีอะ ไม่รู้เหมือนกันว่าผู้หญิงทุกคนเป็นไหมบางทีเราก็แค่แบบอยากฝึกแต่งหน้าแบบอยากแต่งหน้าแบบทั้งที่เราไม่ได้ทำอะไรที่แบบ เออ มันแบบมันมีความแบบ อยากแต่งหน้าว่ะอยากสวยว่ะ อะไรเงี้ย ในแบบ ขอเพิ่มอันนี้หน่อย คือที่อยากรู้เหมือนกันว่าที่สิวขึ้นอาจจะเป็นเพราะอันนี้ก็ได้นะ ไม่ใช่เพราะเนี้ยเพราะทุกอันที่ใช้รวมไปถึงกันแดด เพราะว่าจริง ๆ มันเวลาเราจะใช้อะไร เราก็ควรแบบดูแบบว่าดีๆป่ะว่า มันดีหรือไม่ดีคือเอาจริงๆที่เอามาใช้เพราะว่าได้ฟรีอะก็ไม่รู้ว่ามันใช้แล้ว หน้าแพ้หรือเปล่าอะไรเงี้ย โอ้เจ็บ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 ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ ขนตากูหลุดเต็มเลย <laughs> เออขนตาหลุดเต็มเลย แล้วสวยไหม ไม่สวย อ้าว เอ้า ช่างแม่งแล้วขนตาหลุดเยอะขนาดนี้ ชีวิตควรพอก่อน ฉันอยากทำสิ่งหนึ่งมากเลย ฉันอยากต่อขนตา แต่ฉันไม่อยากสะพรึงอะแต่ฉันไม่อยากให้มันแบบถึงขนาดแบบสะพรึงอะไรขนาดนั้นอะแต่ก็อยากมีขนตากับเขาบ้างดูดิ ฉันไม่มีขนตากับคนเหมือนคนอื่นคนเลย ตาแบบตาเหี้ยมาก ไม่แค่ตาเหี้ยหน้าก็เหี้ย แต่สวยจากภายใน ก็ไม่นะ สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะ ก็บอกเลยว่าตอนนี้อัดไว้ประมาณ 17 นาที ก็คือคุณได้เสียเวลาเข้ามาดูคลิปของคลิปที่ไม่มีสาระเหี้ยอะไรเลยนะ น่าจะตอนนี้ผ่านไป 17 นาทีกดออกตอนนี้ยังทันนะ แต่ว่า อยากดูก็ดู ไม่อยากดูก็ไม่ต้องดู จะถ่ายเก็บไว้ลงขำๆขึมๆเข็มๆโหขนตาออกเยอะมาก นี่มันที่กินขนตาปะเนี่ย ตายแล้ว ขนตาก็ไม่ตั้ง ขนตาทั้งหลุดทั้งไม่ตั้ง วันนี้พอแค่นี้ดีไหม แต่ก็อยากให้ขนตามันตั้งอะดูขนตามันหลุดติดอันนี้อะหลุดทำไมวะ ติดได้ไงวะ เอ็งติดได้ไงวะ เอ็งบอกข้าดิ อ๋ออ่านหนังสือครับ ไม่ใช่นะคะคนละติดอันนั้นติดมหาลัย อะไรก็ไม่รู้ฟ้าพูดไปเรื่อยแค่นั้นแหละ โอ้เจ็บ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 ทำยังไงให้ไม่เจ็บเวลาดัดขนตา เฮ้ยเหมือนจะขึ้นอยู่นะ แต่ว่า นี่อะไรเนี่ย นี่เหี้ยอะไรเนี่ย ขนตาเข้าตา รู้สึกเคืองตามาก ตาทำอะไรให้โกรธ ตาทำอะไรให้โกรธถึงได้เคืองตาโอ้ไม่รู้ ไอ้เหี้ยนี่มันเป็นรูข้างใน มันกินขนตา ที่ไหนขนตาเหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้วัตสันไอ้เวมึงหลอกกูเหรอ มึงหลอกกูเหรอวัตสัน มันอาจได้แค่20 นาทีแล้วจะ20 นาทีแล้วทุกคนโอ้ช่างแม่งเอ้ยอีกหน่อยอ่ะ ไม่ขึ้นเลยแล้วแถมแขนตาแขนตาเหี้ยอะไรขนตาขนตาหลุดอีกนะโอเควิธีสุดท้ายแล้วเหลือแค่30 วิ อันนี้คือเซ็ตผมสำหรับคนที่ผมหยิกนะเราจะใช้อันนี้ เป็นของ L'Oreal นะฮะเพราะว่าที่ไปทำผมมาก็ไปทำกับ L'Oreal มานะฮะเป็นจับลอน จบเลยอันนี้คือจบแล้ว ไม่รู้คนอื่นเขาจับลอนยังไงแต่กูจับอย่างนี้แหละ โอเคบ๊ายบายทุกคน